วอลเลย์บอลหญิงไทยทุบอินโดนีเซีย 3-1 เซตคว้าชัย 2 นัดรวดศึกซีวีลีก 2025 ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเยี่ยมเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซีย 3-1 เซตในการแข่งขัน ซีวีเมน SV ลีก 2025 ซีวีลีก 2025 สนามแรกที่จังหวัดนครราชสีมาคว้าชัย 2 แมตช์ติดต่อกันได้สำเร็จ การแข่งขันในปีนี้จัดขึ้น 2 สัปดาห์ระหว่างวันที่ 1-3 สิงหาคม 2568 ที่ประเทศไทยและ 9-11 สิงหาคม 2568 ที่ประเทศเวียดนาม โดยสัปดาห์แรกจัดที่เทอร์มินอลฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชมี 4 ทีมเข้าร่วมได้แก่ไทย เวียดนาม อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์หลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์ 3-1 เซตในเกมแรกสาวไทยลงสนามนัดที่ 2 พบกับอินโดนีเซียทีมอันดับ 54 ของโลกขณะที่ไทยอยู่อันดับ 20 ของโลก โค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรจัดผู้เล่นตัวหลักจากกลุ่มนักกีฬายุคใหม่ลงสนามนำโดยธนัชชาสุขสด วารุณีการรำ ศศิภาพรจันทรวิสูตร ดลพรสินโพ กัญญารัตน์ขุนเมืองณัฐนิชาใจแสนและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระเซตแรกอินโดนีเซียนำก่อนแม้ไทยไล่ตีเสมอช่วงกลางเซตแต่พลาดเสียเองถึง 11 แต้มทำให้พ่ายไปก่อน 22-25 เซต 2 ไทยกลับมาเน้นเกมเร็วพลิกนำ 8-4 และคุมเกมได้ดีจนชนะขาด 25-15 เซต 3 สู้กันสูสีถึงช่วงดิวก่อนที่ไทยจะเบียดเอาชนะได้ 27-25 ขึ้นนำ 2-1 เซต เซต 4 อินโดนีเซียนำช่วงต้นแต่ไทยเร่งเครื่องแซงก่อนปิดเกมแบบขาดลอย 25-12 จบเกมไทยชนะอินโดนีเซียไป 3-1 เซตด้วยคะแนน 22-25 25-15 27-25 25-12 คว้าชัยชนะ 2 แมตช์ติดต่อกันในสัปดาห์แรก สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปสาวไทยจะลงสนามนัดสุดท้ายของสัปดาห์แรกพบกับทีมชาติเวียดนามในวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา